สิเป็นงูเป็นตะขาบเป็นอย่างกระซังเขาเจ้าจัดการหมดเลย ผมก็ยังงงอยู่มันเห็ดมีที่ใดของมัน
สวัสดีค่ะพอกันชมป้านางค่ะแม่บ้านน้องอุ๋งอิง
ไปเห็นมาได ตายแล้ว
วันนี้มี พนักงานจากโฮมวันนะคะ
ขาบสีขาบสีเลยแต่ตะขาบเห็นมาได้ตัวใหญ่ๆมันจะนอนตายนอนตายเลยตะขาบ เขาบ่ได้เลย
เป็นองครักษ์เหรอลูก
เป็นองครักษ์
องครักษ์ประจำกาย
เออ
สวยเลิศนี่ เขาทำอย่างเฮียถามมาทำอะไรกัน ตกลง
คนจะใส่บ้าน
สวยจ้ะ
อืม ไปเลย
ดีเนาะแบบว่าปึ๊บตื่นเช้ามานี่แบบ
มาดูคือจะทาสีห้อง ให้น้องนะมะคะ
ใช่ใช่
ว่าจะเลือกสีอะไร
ใช่ของสีเบเยอร์ที่ที่จะมาใช้ที่เพื่อนก็เลยมาดูค่ะ
ใช่ เพื่อจะออกแบบไว้ให้
ค่ะค่ะ
โดฉันจะตกบันไดเพราะโดนี่แหละนะลูก
โด
โด
โดพี่
โดตลอดละ
พี่จะตกบันไดเพราะหนูลูก
อันนี้ห้องอะไรคะ
ฝ้าด้วยเนาะ
ป้าป้ามันมีโกยออนนะ
อืมฝ้าก่อน
ได้ เดี๋ยว บอกน้อง
location
ป้าอัพเป็นโกยออนได้นะ อืม
จากนี้จากนี้แทน
ได้ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวป้าอัพเป็นโกยออนดีกว่า
ให้แบบ
มันจะได้แบบเหมือน ตรงคอนเซ็ปต์สุขภาพเนาะ
สุภาพ
ก็ให้เป็นโกยออนทั้งหมด ใช่ ข้างนอกก็ค่อยเป็นไดมอนด์สิบห้า ใช่ค่ะ
อะไรนะ
สีนี้น้องชอบสียังไงคะสี
ขอดูรูป
ยังไง
น้องเหรอ
ใช่
น้องชอบแบบ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
สีเขียวสีเหลืองอะไรพวกนี้นี่แหละแบบดูแล้วมัน
เดี๋ยวก่อนแม่
อืม
สบายตาสดชื่นครับ
สดชื่น เน้นสดชื่นใช่
ก็ได้นะ
ครับ
ไหมคะ
จริงๆด้วยแม่แม่แต่หลังกล้องเขาไม่เห็น
ดีไหมคะหรือว่า
ปีหน้า
ปีหน้าใช่ไหมคะ
ประมาณ มีนาเมษาเนี่ยครับ
มีนาเมษา
ครับ
ข้างบนก็จะเป็นห้องนอน บ้านสวยค่ะ
สวย
ทรงทรงสวยมากแม่
แล้วแบบดูมันมันมันเหมือนได้สัมผัสกับข้างนอกว่าแต่ฝั่งนี้ก็ก็เห็นมาฝั่งนี้ก็เห็น
เดี๋ยวก่อนให้สองสาวได้ดีกว่าเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์
เห็นเห็นวิวสวยไม่ได้เลย ขอเก็บ
สวยจริง
งานนี้เขาจะมาขายของหรือทำอะไรเนี่ย
อยู่สวยจริงอยู่สวยจริง
ขอเก็บบรรยากาศครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอาบน้ำนานก่อนจะเพิ่งขายของ
เนี่ย
มามาเร็ว มาตรงนี้
ขอเก็บบรรยากาศครับเห็นวิวสวยๆก็อยากเก็บภาพสวยๆ
เป็นถ่ายรูปวิวอยู่ห้องน้องค่ะ
มาเร็ว
เป็นนางถ่ายนะคะ ตรงริมหน้าต่างห้องน้องค่ะ เจ้าหน้าที่สาวๆนะคะเพิ่นมัก
ครับ
ชอบวิวห้องน้องมาก
แม่จะพาออกทีวีค่ะลูก
ไม่ก็
นะคะ
ดังนะ ไม่หายไม่รู้ไม่เราหายไปไหน
เนี่ยถ่ายหลาย
น่าจะได้อยู่
ภาพแล้วค่ะ
อืมได้อยู่เนาะ
หนังหน้าใช่ไหมได้
อืม ได้อยู่เนาะ
ค่ะ
เอาพร้อมยัง
อ่ะหนึ่งสอง
นี่ครับมาด้วยกันน้องกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนทีมนี้
ะ สีเบเยอร์ค่ะ
มาเบเยอร์ค่ะ
สีเบเยอร์มาเห็นบ้านน้องแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
โหตะลึงค่ะวิว
สวยสวยมาก
หนึ่ง
สวย
สวย
โอ้สวยเมื่อกี้เห็น
ค่ะ
บ้านน่ารัก
น้องๆเนี่ยครับยึด
เนี่ยค่ะ
feel นี้ครับมีมีคนชอบ feel นี้เนาะ
ใช่อารมณ์คาเฟ่ค่ะ
อารมณ์คาเฟ่เลยครับห้องนี้อ่าน่าอยู่
น่าอยู่มาก
ครับแล้วทีนี้ครับเห็นบ้านน้องแล้ว โทนสีเป็นยังไงบ้างเอ่ย
โทนสีก็น่าจะข้างนอกน่าจะเป็นแบบเทรนด์นิยมเนอะ
เพนิยม
เออ modern modern หน่อย
ก็คือสีเทา modern อะไรเงี้ยค่ะ
ทำ modern ครับแล้วภายในมีอะไรเสนอไหม
ภายในก็จริงๆอยากให้เป็นสีที่มันฟอกอากาศได้
ฟอกอากาศได้
ใช่ค่ะเพราะรู้
ใช่
เป็นแบบไหนเอ่ย
เพราะว่าเห็นทราบว่าน้องเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะแล้วก็มีสีรุ่นหนึ่งสีทาภายในเรียกว่า
ใช่ครับ อ๋อ
Beyer Shield Air Fresh Go Ion
เบซิล มันดีแบบไหนครับ
มันดีตรงที่ว่าสีตัวเนี้ยสามารถฟอกอากาศได้ทำให้คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็คือลดการเป็นภูมิแพ้ได้
อือฮึ โอ้ห้องนี้น่าจะชอบอ่าแฟนคลับน้องหญิงน่าจะชอบเนาะตอบโจทย์ได้
ใช่
ใช่ค่ะ
คือโดยส่วนใหญ่อะค่ะเราจะอิงจากผู้ใช้งานเป็นหลัก
อืม อือฮึ
เราต้องถามก่อนเหมือนที่ว่าลูกค้าเราที่จะใช้
ครับอือฮึ
มีไลฟ์สไตล์แบบไหนมีสุขภาพยังไงชอบอะไรเราก็จะมาอิงกับตรงนั้นเป็นหลักให้ตอบโจทย์กับกลุ่ม
อืม ครับ อืม
ความต้องการ
สินค้าที่เบเยอร์มีอยู่
ใช่ค่ะว่าสีตัวเนี้ยนอกเหนือจากแบบลดอาการภูมิแพ้เนี่ยสีตัวเนี้ยก็คือลดสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่มาจากพวก
อ๋อครับผม
เฟอร์นิเจอ
เฟอร์นิเจอร์หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ลดลดกลิ่นอาหารได้
ร์
อ๋อ
ตัวนี้คล้ายๆกับเป็นเครื่องฟอกอากาศแต่ไม่ต้องเสียบปลั๊กฟอกอากาศโดยใช้แสงแสงแดดแสง
อืม อืม
แสงไฟอะไรพวกนี้
ไฟได้หมดเลยค่ะ
แล้วมีข้อจำกัดในการทาไหมครับสีตัวนี้
อะไรนะคะ
มีข้อจำกัดในการทาไหมพื้นที่ใหม่เก่าอะไรอย่างนี้
ได้หมดเลยขึ้นอยู่กับรองพื้นค่ะ
ได้หมดเลย เพื่อรองพื้น
ใช่ค่ะ
โอ้
จริงๆตัวนี้มีทั้งแบบ
ทาผนังแล้วก็ทาฝ้าด้วย
ตัวทั้งทาฝ้าผนังได้ทั้งหมดเลย
โอ้น่าสนใจเนาะสีกลุ่มนี้น่าสนใจครับ
ใช่ อาจจะจัดให้น้องทั้งแบบครบ loop เลยใน
ใช่
ครบเลย
บ้านน้อง
แบบเรียกว่าเป็นแบบสีความปลอดภัย
จริง ซึ่งจริง
อืม
มอบความปลอดภัยให้กับบ้านเลย
จริงจริงๆเราก็บอกว่าในแง่ของสีเนี่ยจริงๆทางทางเราก็มีบริการรับออกแบบสีบ้านก็คือถ้าลูกค้ามีเฟอร์นิเจอร์เราอิงจากเฟอร์นิเจอร์เราก็เลือกสีทาบ้านก็ได้
อืม อืม
ให้มัน match เข้า
ค่ะ
โอ้ครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปไปแล้วก็เดี๋ยวให้อ่าเบเยอร์ทำกราฟิกมาให้ดูว่าสีที่วางสีภายนอกประมาณนี้อ่าภายในประมาณไหน
กัน
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ให้แฟนคลับของน้องหมีได้ดู
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอ้หลังนี้แสดงว่า อ่า
ใส่ใจมาก
ใช่
ใส่ใจ
อืม
ใส่ใจ
มาก
ใส่ใจมาก
สีเบเยอร์ครับใส่ใจมากครับหลังนี้เพราะปกติอย่างผมเองก็ใช้สีเบเยอร์เป็นประจำอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เลยน้องๆเขาอยากมาดูว่าหน้างานของหลังนี้เป็นยังไงสีโทนประมาณไหนถึงจะ match ครับก็เลยให้น้องๆเขามาดูแล้วก็ อย่างสีภายในคุณภาพประมาณนี้น้องมี character แบบนี้ว่าน้องเป็นภูมิแพ้แพ้แอร์แพ้อะไรอย่างนี้ก็ใช้สีสีอะไรนะเมื่อกี้
สี Beyer Shield Air Fresh Go Ion ค่ะ
แอร์เฟสแอร์เฟสนะ
อ๋อถ้าเกิดว่าแบบคนไม่รู้เรื่องอย่างพี่สมมติว่าชาวบ้านก็ได้จะไปบอกร้านค้าว่ายังไงแบบจำไม่ง่าย
โกโกไอออน
Air Fresh Go Ion
แอร์เฟสโกไอออน
Air Fresh Go Ion
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อโอเคครับถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เป็นภูมิแพ้แบบน้องหญิงหรือว่าแบบผมครับต้องใช้สีเบอร์นี้แล้วแหละครับสีแบบรุ่นนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราพาน้องๆไปที่จุดอื่นๆกัน
ครับผม
งานโฮมวันมาทำอะไร วัน
<laughs> โฮมวันก็มา
โฮมวันมา
ว่าอะไรโดก็จะไปด้วย
เจ้าหน้าที่โฮมวันก็มานะคะ กระเบื้อง
โดบอกว่าขอโดไปด้วยคน
โฮมวันเร็ว
โดก็อยากรู้นะโดบอก
นั่นแหละโฮมวัน
โดไม่เคยพลาด
นี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โดไม่เคยพลาด
สวัสดีแฟนคลับน้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ แล้วก็แฟนคลับของทางศรีสะเกษสร้างบ้านนะคะ
ครับผม ครับผมอันนี้มาจากไหนเอ่ย
โฮมวันค่ะโฮมวันที่สาขาศรีสะเกษนะคะ
โฮมวัน อือฮึ
ตรงอ่าข้ามสะพานขาวค่ะ เลยบิ๊กซีไปนิดนึงนะคะ
ครับผม อย่างโฮมวันก็คือเป็นผู้ส่งสินค้าหลักๆให้เราเราซื้อสินค้าที่นั่นนะครับผม โฮมวันบริการดีดีครับพี่น้องเมื่อนั้นเพื่อ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาออกแบบห้องน้ำครับที่สวยแบบนี้โฮมวันมีการออกแบบกระเบื้องห้องน้ำให้
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือทางโฮมวันนะคะจะมีทีมออกแบบนะคะ ถอดแบบเพื่อบริการลูกค้าที่มาซื้อสินค้าที่โฮมวันนะคะฟรีค่ะ
อือฮึ ฟรีไหมครับ
ทางของเรามี
โอ้ยอย่างนั้นน่าสนใจเนาะไปที่ช็อปโฮมวันได้เลยออกแบบกระเบื้องสวยๆแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทั้งในส่วนของห้องน้ำห้องครัว เราก็จะมีบริการออกแบบให้ค่ะ
อืม อ๋อทั้งสามสาขาเลยใช่ไหมครับว่าที่มีออ่กแบบแบบนี้
ใช ใช่ค่ะ ก็คือโฮมวันเราจะมีอยู่ที่สาขาอุบลนะคะสาขาศรีสะเกษแล้วก็สาขามุกดาหารค่ะ
ครับ ครับผมสนใจวัสดุก่อสร้างก็ไปได้เลยเนาะพร้อมให้บริการครับมีส่วนลดหลายบอก
ได้ได้ค่ะ ใช่ค่ะ มีอยู่ค่ะกระซิบบอกแล้วมีอยู่ค่ะ
<laughs> มีแถมเสือวะ
มีค่ะมีค่ะ
นั่นครับพี่น้องไปเลยไปอย่าลืมเอาเสือได้ว่าแล้ววันนี้นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่แหละครับวันนี้ก็คือมีน้องๆจากสีเบยคูแล้วก็โฮมวันให้แวะมานะครับผมส่วนเราเป็นเจ้าภาพหน้างานก็มีเรื่องเบาสู่กันฟังครับพี่น้องเพราะว่าสีรุ่นนี้จะมีภายในครับจะเป็นสีรุ่นพิเศษสำหรับกีฬาน้องของข้าวครับเพราะว่าน้องเป็นภูมิแพ้เนาะเราใช้สีรุ่นนี้จะเป็นยังไงบ้างครับคอยติดตามชมและเชียร์ครับว่าสีจะออกมาโทนไหนจะสวยไหมครับจะว้าวไหมครับแล้วก็จะถูกใจแฟนคลับหลายๆคนครับรับประกันว่าหลังนี้สีเวเยคูครับ แต่ว่าห้ามถามนะครับว่าน้องสีรับเป็นพรีเซนเตอร์ของสีหรือเปล่าอันนี้ให้บอสโจเป็นคนตอบนะครับผม
เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ไปได้
เดี๋ยวออกแบบสีอะค่ะอาจจะเป็น
อืม
สำหรับคลิปนี้สำ นี้ก็น่าจะ
mood and tone ห้องสี่เหลี่ยมแล้วเราออกให้ก็ได้ไม่ต้องเป็นห้องไหนก็ได้แต่ให้เห็นภาพก็ได้
อืม